ในโอกาสใกล้ครบรอบ1 ปีเหตุการณ์แผ่นดินไหวจังหวัดเชียงราย วิศวกรรมสถานเสนอให้ไทยลงทุนวิจัยและสร้างนวัตกรรมรับมือภัยพิบัติด้วยตัวเองค่ะ หลังพบแนวโน้มการเกิดแผ่นดินไหวและการขยายตัวของเมืองเพิ่มขึ้น วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.ร่วมกับกรมทรัพยากรธรณีพัฒนาศูนย์ถ่ายทอดความรู้ธรณีพิบัติภัยแผ่นดินไหวที่ตำบลทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวขนาด 6.3 แมกนิจูดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 ภายในจะแสดงวิธีเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์ตลอดจนข้อมูลเชิงสถิติเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในประเทศไทยในรูปแบบ Active Learning นายกวสท.เสนอให้รัฐบาลสร้างแผนความปลอดภัยแห่งชาติโดยบรรจุเหตุแผ่นดินไหวเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนต้องเตรียมพร้อมรับมืออย่างจริงจังและต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังเห็นว่าประเทศไทยไม่เห็นความสำคัญของการลงทุนด้านงานวิจัยและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติส่งผลให้ไม่มีเครื่องมือที่ใช้พึ่งพาตัวเองได้
เมื่อในพื้นที่นะครับเราไม่สามารถจะหนีไปไหนได้นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่แผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นแล้ว งานวิจัยและการสร้างนวัตกรรมเรื่องนะครับที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะบ้านเรือนนั้นจะทำอย่างไรให้เราสามารถสร้างบ้านเรือนนะครับที่สามารถให้ปลอดภัยจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องมีงานวิจัยและนวัตกรรมของตัวเองครับ
นวัตกรรมที่น่าสนใจภายในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ได้แก่โครงการบ้านต้านแรงแผ่นดินไหวและห้องจำลองการสั่นจากแรงแผ่นดินไหวซึ่งเป็นนวัตกรรมคนไทยฝีมือคณะกรรมการยุววิศวกรวสท.จำลองแรงสั่นสะเทือนขนาด 5 แมกนิจูดในห้องขนาด 3-4 คนอาศัยที่คาดหวังให้ประชาชนเรียนรู้การรับมือแผ่นดินไหวอย่างถูกวิธีขณะเกิดเหตุการณ์จริง